สวัสดีมิตรรักแฟนบีทุกท่านนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ตามปกเหมือนเดิมนะ เราจะมาทำการสุ่มกิจกรรม เทศกาลประจำปีจะเป็นการสุ่มแบบอัดคลิปครั้งสุดท้ายของ ID ผมนะ ส่วน ID คนอื่นถ้ามีอีกก็อาจจะสุ่ม เพราะว่าผม ไม่อยากทำอะไรที่มันซ้ำจำเจมากเกินไป โอเค อันนี้จะเป็นรอบสุดท้าย เดี๋ยวเราจะทำการสุ่มประมาณ 170 ครั้ง170 ห่วงอ่ะ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวนะ ผมจำได้ว่าผมยังฟาร์มอันนี้ไม่เสร็จ โอเค มันขาด 3 อัน เดี๋ยวขอฟาร์มแป๊บหนึ่ง ฟาร์มนั้น 3 อันมันจะได้ quest ด้วย โอเค อันนี้ขั้น 1 โอเค น่าจะเป็นอันนี้แหละ 3 อันปาบเข้าให้ โอเค แค่นี้ก่อน รอ quest ได้เสร็จก่อน จะได้เสียหยกน้อยๆหน่อยนะ โอเค เพราะวันนี้เราจะเสียหยกแค่ น่าจะเสียแค่ครั้งเดียวก็คือ 300 หยก มาเดี๋ยววันนี้จะทำการสุ่มอันเนี้ย 170 ครั้งมันจะครบ 350 พอดี แล้วก็เดี๋ยวเราเก็บ รายวัน 4 4 2 8 4 3 12 4 4 2 8 เดี๋ยวนะ มัน 4 โอเค 4 4 2 8 4 3 12 12 13 14 15 16 17 18 แล้วก็มี อันนี้ มีเติมรายวันอีกก็ไม่รู้ว่ามันจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยไปคิดอีกทีนึง แล้วก็ก่อนจะไปสุ่มเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของกิจกรรมก่อน มีกิจกรรมใหม่ก็คือตีวอลไว้ก็คือตีคนในเซิร์ฟนั่นแหละ แล้วก็เอาเหรียญมา เหรียญจะได้จาก วันเดอร์ไวท์ก็คือตีกิจกรรมนี้ โอเค ประมาณนั้น แล้วก็เติมรายวันถ้าใครจะเติม มาเดี๋ยวเรามาสุ่มดวงนี้ก่อนนะ ก็ตัวละครที่ให้แลกก็จะมีวันเดอร์ไวท์กดตรงไหนวะทำไมมันกดไม่ได้ มันต้องกดตรงรูปใช่ไหมโอเค จะเป็นวันเดอร์ไวท์นะ แล้วก็เป็นอาวุธของไอเซนอะไรพวกนี้ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเคลียร์ทีละกิจกรรมก่อน เอากิจกรรมใหม่ก่อน จัดไป ป้าบ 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 เนี่ย มาถึงมึงก็ฉายแววแล้วอ่ะ มาถึงก็ฉายแววเกลือแล้วอ่ะ โอเค เมื่อกี้เอานั้นไปแล้ว500 ต่อไปเราจะเอาอันที่เราจำเป็นนะ เพราะว่าแต่ละคนมันจำเป็นไม่เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราจะเอา เดี๋ยวนะ ตอนนี้ขาดอันนี้ เอานี้ก่อน เหลือนี้ดีวะ แต่ผมว่าอันขวาหายากกว่า เอาอันขวาดีกว่า ไอหินม่วงนี่หายากกว่านะ ไอหินอัพอันนั้นน่ะ มันสามารถหาง่ายกว่า มา ขอแบบทีเดียว โอเค ดวงเกลือละ มา สุ่มไป 170 ครั้ง แล้ววันนี้เราจะทำการถลุงเศษแดงนะ ก็คือจะเอาเบียร์ให้ได้ 5 ดาวเลย แล้วก็ จะเอาลูเคียให้ได้ตัวละครเลย แล้วก็เอาจัดทีมลง แล้วก็จะใช้ผานกับเศษ น่าจะใช้ผานกับเศษ เศษทำโซ โอเค ประมาณนั้น มา โอ้ยลุ้นว่ะ เปิดให้ไอดีคนอื่นแล้วอย่าง <laughs> โชคอย่างดีของตัวเองนี่จะเกลือหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ขอดู ขอเช็คก่อน มีโมจิ 10 อัน โอเค โมจิ 10 อัน แล้วก็เศษเบียร์คุยะ 22 22 กับ 10 อ่ะ จัดไป ป้าบเข้าให้ ขออย่าเกลือ อย่ามีดอกเกลือก็พอ 5กับ2โอเคได้อยู่ เขาให้5กับ2นี่ถือว่าโอเคเลย ปั๊บ5กับ2 5กับไอเป็น7เศษโอเคได้อยู่ ยังไงก็ได้ขอให้ไม่เกลือ5กับ2โอเคได้สวย ป้าบก็ให้ป้าบก็ให้ ทำไมมันกระตุก โอ้15 16 17 17เศษโอเคอยู่ตอนนี้มันฝนตกนะตกค่อนข้างหนักไม่แน่ใจว่ามันจะเสียงเข้าหรือเปล่านะแต่ว่าไมค์มันก็ ตัดเสียงแหละแต่ก็นั่นแหละมันอาจจะตัดได้ไม่เท่าไหร่นะแต่ก็เดี๋ยวใส่ซาวไปอีกทีนึงมันก็น่าจะพอกบได้5 6 7โอเคถือว่าได้เอ้ยยังไม่มีดอกเกลือยังไม่มีดอกเกลือ เอาต่อเอาต่อ ปาบ4เอ้ยอันนี้ได้5โอเคอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไม่สนใจแล้วนะสายคอลเลกชันสายสะสมนะเราจะเอาของที่มันใช้งานนะเนื่องจากโซกิจกรรมเนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าพวกโมจิอะไรเกินเดี๋ยวเราจะทำการแลกเป็นทางด้านของอาวุธของเบียคุยะมาปลุกตื่นในขั้นที่2นะ5กับ2ไปจัดไป จัดไปจัดไปโป้งเขาให้ โอเคถือว่ายังไม่เกลืออยู่2กับ2ปาบโอ้6 6กับ1โอเคอยู่ จัดไปต่อ ปาบเขาให้5 6 7 8 9 9กับ1โอเค สวยงาม โป้งเขาให้5 6 7 7กับ6เอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องอยู่นะ ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคได้นี้ได้1อัน4อันกับ1อันเออเจ๋งแฮชแท็กต้องมาแล้ว hahel มือทอง <laughs> hahel มือทองต้องมาแล้วจังหวะนี้ปั๊บ เกือบเกลือนะนี่ก็ยังถือว่าได้อยู่ ถ้าได้ของอะต่อให้ได้แค่2เศษตัวละครมันก็ถือว่าไม่เกลือนะเอาจริง อันนี้1อันก็จะว่าเกลือไหมมันก็ไม่ถือว่าเกลือเท่าไหร่ เพราะมันยังได้ไงโอเคมาเดี๋ยวเรา300หยกอ่ะจัดไป170ปับปับปับโอ้15โอ้15กันนี่2อันถือว่าไป15เศษถือว่าไปทดแทนกับไอ้เมื่อกี้ได้นะโอเคถือว่าไม่มีเกลือนะไม่มีเกลือเลยสักกระดอกถือว่าเราได้ของทุกอัน ป้าก็ให้ มันจะกระตุกอะไรนั่งนะโอเคประมาณนี้ตอนนี้เรามีอยู่เราได้มา67อันแล้วก็เศษจาก22เป็น118โอ้ก็ได้มาเกือบ100อันอยู่นะก็ถือว่าได้โอเคอยู่เดี๋ยวเราจะมาทำการแลกอันนี้ก่อนเดี๋ยวแลกทีละตัวก่อนเอาลูเคียก่อนไม่ต้องถามนะว่าทำไมถึงผม ถึงแลกลูเคียนะเพราะยังไงผมก็ทำเกิน2ดาวอยู่แล้วนะมันแจกฟรีแค่2ดาวเพราะฉะนั้นแล้วเราทำเกิน2ดาวอยู่แล้วเราแลกมาก่อน ส่วนเบียคุยะมันต้องใช้เดี๋ยวนะใช้ เดี๋ยวทีละอันทีละขั้นตอนแล้วกันนะ อันนี้ก่อนว่าพ่อให้โอเคตัวละครลูเคียมาแล้วเราก็เปลี่ยนตัวละครใหม่ เสียดายด้วยไอเซนโซซุเกะนายอยู่ได้แค่เมื่อวานกับวันนี้2วันเปลี่ยนเป็นลูเคียโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการแลกเราต้องทำทีละขั้นตอนนะ ลูเคีย มันต้องใช้อันนี้ ถ้าจะไม่ผิดต้องใช้สัก10อันมั้งเดี๋ยวเราอัพเวล ไม่พออ่ะต้องพรุ่งนี้ ภาพก็ให้ ไม่พอเวลไม่พอ ถ้าจะปลดอันนั้นได้มันต้องเป็นขั้นสีส้มใช่ไหม หรือม่วงวะ อ๋อต้องเป็นกรอบม่วงต้องเป็นกรอบม่วงถึงจะปลดอันนั้นได้ม่วง2มั้งถ้าจำไม่ผิดวันนี้ได้แค่ม่วง1โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวต้องรอพรุ่งนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเราเก็บเศษไว้ก่อนเศษไอ้กรอบนั้นต้องเก็บไว้ก่อนมันยังใช้ไม่ได้ลูเคียได้แล้วเดี๋ยวเราจะทำเศษลูเคีย เราจะใช้อันนี้ลูเคีย30กับอันนั้นอีก10น่าจะใช้40ผมจำตัว UR ไม่ได้ว่ามันเปิดช่องนั้นมันใช้อะไรวะ เดี๋ยวนะเรามีตัว UR ที่ไม่ได้เปิดไหม โทชิโร่ยังไม่ได้เปิดใช้15โอเคมาเดี๋ยวเรา ลูเคีย เพราะเศษนี้เดี๋ยวอาจจะต้องเก็บให้เบียร์คุยะด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเอาลูเคียไปก่อน30 30ทำโซกับ15เป็น45อันโอเค45อัน แล้วการที่เหลือเดี๋ยวก็ใช้ต่ออีกอยู่ดีแหละไม่ต้องห่วงอันนี้ กดไปเรายังมีอันนี้อยู่นี่หว่า กระตุกกระตุก เปิดเฟซทิ้งไว้เปิด YouTube ทิ้งไว้ด้วยโอเค โอ้อะไรเยอะจังโอเคอันนี้ถือว่าโอเคแล้วก็ เดี๋ยวขออัพ ลูเคียอีกนิดนึงนะให้มันพอเท่าที่มันอัพได้ อันนี้ปลดเทศกาลแล้วก็น่าจะต้องไปปลดของเบียร์คุยะเอาจริงๆตอนนี้เบียร์คุยะก็ยังไม่ได้ทำนะยังไม่ได้ปั้นถึงขั้นนั้นยังไม่ได้ปั้นอะไรมากมายโอเคอันนี้อัพไป1ดาวแล้วก็เดี๋ยวเราลืมแลกอันนี้มาปลุกตื่น ลูเคียโอเค มา ปลุกตื่นลูเคียลูเคีย ปากเขาให้ ส่วนปลุกตื่นนั้นอื่นน่าจะไม่ได้ใช้นะเพราะผมไม่ได้เอาลูเคียลงทีมหลักเราจะเอาลงแค่ทีม support ทีมรองณปัจจุบันแหละแต่ว่าในอนาคตก็อาจจะมีต่อส่วนโซนนี้ไม่ทำเราจะใช้เป็นอันนี้ โอเค ใช้เป็นโซนนี้แล้วก็ลูเคียจะใส่ หลายๆคนที่ถามมานะว่าลูเคียผมจะใส่โซอะไรผมจะใส่ให้ลูเคียเป็นโซล่างเศษเสี้ยวกับโซของลูเคียตัวมันเองนะโซอีเวนต์ใหม่ลูเคียของมันตัวมันเองจะใส่2อันนี้ ฟาร์มเดี๋ยวผมปิด ผมว่าผมปิด YouTube แป๊บหนึ่งนะมันกระตุกจังเลย โอเคปิดเรียบร้อยละ อันนี้ไม่น่าจะอัพได้ถึงนั่นก็เอาเท่าที่มันได้ก่อน ปั๊บแล้วก็นี้ก็กดออกไปแล้วก็เดี๋ยวใส่ร่างเศษเสี้ยว ยังไม่ใส่ตอนนี้เดี๋ยวรอปั้นให้มัน ถึงปัจจุบันก่อนแล้วค่อยใส่ทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ลิสะเรามันยังดีกว่าอยู่ต้องเข้าใจด้วย เสียงอะไรวะ โอเค มา ตอนนี้จากผลประกอบการเราได้เศษมาเกือบ100ได้โมจิมาอีกประมาณ67 อัน 67 อัน โอเค แล้วก็อันนี้ 1,500 เหรอ แล้วก็อันนี้ โอ้ 40 กว่า เอ้ย อันนี้สุ่มได้เหรอวะ จากน่าจะเป็นจากไอ้แผงข้างๆการันตี โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ อันนี้ เอ้ย ผมว่านี่เรามาสุ่มอันนี้ด้วยสักก็ดี โทเค็น วันนี้น่าจะได้อยู่นะ โทเค็น เดี๋ยวผมกด เรามีหน้านี้อยู่ สีฟ้ากับสีม่วงผมรีไปหมดละ เดี๋ยวเอาเป็นหง ตอนนี้ตัวละครหงเราไม่มีตัวไหนใส่ เดี๋ยวขอคิดก่อน โอเค มันไม่มีตัวไหนใส่ กดรีแม่งเลยแล้วกันนะ ไม่แน่ใจนะว่ามันจะถึงหรือเปล่า ถ้าไม่ถึงขออภัยด้วย อันนี้เต่าก็ไม่ เต่า ไอเซน ไอเซนกูไม่ได้ใช้อยู่ละ รีแม่ง สายเสือ เสือ เดี๋ยวนะ ที่เป็นสายเสือ สายเสือกับสายมังกรมันยังพอมี แต่ว่าเรา สายเสือให้ลูเคีย ลูเคียก็ยังไม่จำเป็นขนาดนั้น แต่ว่า เอาไว้สักหน่อยแล้วกันนะ ลูเคียเป็นสายเสือทักษะ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ที่เป็นโจมตีเอาทิ้งได้ เดี๋ยวจะเอา แล้วก็สายป้องกันเอาทิ้งได้ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ โอเค สายป้องกันเอาทิ้งได้ แล้วก็ส่วนสายมังกร สายมังกรก็เอาดาบของเบียคุยะไว้ ที่เหลือก็ย่อยทิ้งได้ แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันพอหรือเปล่านะ ถ้ารวมกับ ที่มันคืนแล้วอะ เพราะนี่ผมย่อยไปเยอะมาก เอ้ย ทักษะไม่ได้ใช้ โอเค พอปะเนี่ย เอ้ย น่าจะพออยู่นะ อันนี้ก็ได้ 100 200 3 4 ต้องคำนวณก่อน 4 5 6 600 เป็น 3,200 เป็น 13,200 ไม่พอ แต่ว่าเดี๋ยวแลก ย่อยจากอันเก่า โอเค น่าจะพอ น่าจะพอนะ มาเสี่ยงดวงกันว่ามันจะพอหรือเปล่า ส่วนตัวละครที่เราจะใช้นะ เรามารู้ทีหลังเฉย อันนี้เดี๋ยวเราเอาป้าเลสึ แต่ว่าถ้าเรารู้ก่อนนะเนี่ย ผมว่าผมก็น่าจะ ได้ดีกว่านี้ <laughs> โอเค เอามาเป็น4ตัวนี้ แล้วก็อีกอันนึงเหรอ อีกอันนึงผมว่า ผมได้อะไรอยู่วะตอนเนี้ย เคมบาจิเหรอ เคมบาจิ เคมบาจิ ก็เคยใช้ ก็เคยใส่แล้ว แล้วก็เบียคุยะ เบียคุยะก็ได้นะ เอาเบียคุยะไปก็ได้ โอเค มา ครบ กดยังไง กดออก โอเค มา ป้าบเขาให้ ขอให้ได้โทเซนหรือป้าเลสึแบบไม่ซ้ำ แค่นั้นเลย โทเซนป้าเลสึ เอาจริงๆโทเซนยังไม่มีสักอันอะ ขอป้าเลสึแบบไม่ซ้ำแล้วกัน ปั๊บปั๊บปั๊บเบียคุยะซ้ำเปล่าวะเนี่ย ไม่แน่ใจซ้ำเปล่านะ ป้าก็ให้ ถือว่านี้ถือว่ามาผ่านของสะสมนะ มาผ่านของมาเปิดยับยับเลยกาชา ปั๊บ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  ผมเห็นเขาเปิดได้แดง2อันอะทำไมผมไม่เห็นจะได้เลยวะ เห็นเขาเปิดได้แดง2อัน มาพร้อมกันอะเราไม่เห็นได้เลย โอ้ได้โทเซนโอเคสวย มา ต่อ โทเซนยังไงก็ได้นะเพราะว่าเรายังไม่มีสักอัน ไม่มา ปาเลสึอย่าน้อยหน้าสิปาเลสึ มากระตุกจังเลยนี่ ไม่มีเกลือจัด ไปต่อ ปั๊บปั๊บปั๊บ เอ้ยซ้ำป่ะนี่ เฮ้ยจำไม่ได้มันซ้ำเปล่าอันแรกมันเป็นดาบอะรูปดาบ นี่ปั๊บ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  ถือว่าได้มา3อัน ก็ถือว่าอยู่ในเรทปกติแหละอันนี้ได้รุนรีไซเคิลเกิน700เดี๋ยวนะ ตอนนี้1,300ต้องสุ่มอีก เดี๋ยวรับของก่อน ครับ ตอนนี้สุ่มไปแล้ว1,300ก็สุ่มอีก5ครั้งโอเค1ถือว่าได้พอดี2ทำไมวันนี้คอมผมมันกระตุกดีจังเลย3 4ปกติอัดคลิปไม่เห็นจะกระตุกแบบนี้เลย โอเค5ครั้งพอดีแล้วก็รับของรางวัลแล้วก็ย่อยสีฟ้ากับสีม่วงโอเคย่อยไปออโต้แล้วมาเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการโทเซนกับ เบียคุยะใช่ไหมได้เบียคุยะเอ้ยเดี๋ยวเราว่าเรากดอันนี้ด้วย ของปาเลซึ เยอะจังเลยโอเคอันนี้เอา อันนี้เอาอะไรดีวะ เอามังกร เอามาเผื่อเบียคุยะแล้วกัน ไม่รู้นะมันมีอันไหนหรือยังไม่มีช่างมันเถอะกดไปเถอะ เพราะสีส้มมันไม่ค่อยจะนี่เท่าไหร่อยู่แล้วเราเดี๋ยวเราต้องถึงเวลาเปลี่ยนยาสีส้ม โอเคมาเดี๋ยวเราเอานี่ อันนี้ขอเลือกเป็นป้าเลสึก่อนแล้วกันนะโทเซนเอาไว้ที่หลัง อย่าซ้ำ ไม่แน่ใจว่าซ้ำหรือเปล่านะ เบียคุยะด้วยใช่ไหมเบียคุยะโทเซนป้าเลสึ3อัน เบียคุยะเบียคุยะ หัวใจโอ้ของเบียคุยะไม่ซ้ำฮะ ก็ถือว่าดี แล้วทำไมมัน เฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนหน้าไปได้นั้นล่ะ เบียคุยะเบียคุยะ แทนที่เข้าไปโอเคถือว่ามี4เม็ดเรียบร้อยแล้วก็ โทเซนกับป้าเลสึโทเซนป้าเลสึโอเคโทเซน โทเซนคานาเมะ ปั๊บโอเคไม่ซ้ำ ถ้ามึงได้มาเม็ดถ้ามึงได้มา2เม็ดซ้ำกันนี่คือโคตรเหี้ยเลยนะ <laughs> skill Fury Attack อัตราคีเพิ่มขึ้นโอเคต่อไปป้าเลสึขอให้ไม่ซ้ำนะ เอ้ยไม่น่าซ้ำนะของป้าเลสึผมว่าผมได้อันล่าง นั่นไงไม่ซ้ำ โอเค ถือว่าวันนี้ถือว่าดวงดีนะถือว่าดวงดีในหลายๆอย่างทั้งสุ่มอีเวนต์ทั้งอันนี้ถือว่าดวงดีเลยแล้วก็เดี๋ยว มาเดี๋ยวเรามาอัพทางด้านของเบียคุยะ เบียคุยะคุณอยู่ไหนวะ โอเคแล้ววันนี้เราจะมาผ่านอันนี้กันเศษ จัดไปที่เบียคุยะ5ดาว เพราะเดี๋ยวที่เหลือค่อยไปลงทางด้านของลูเศษที่เหลือถ้าจะสุ่มต่อเดี๋ยวค่อยไปลงลูเคียกับทำโซลูเคียเพราะฉะนั้นเราเบียคุยะเราจัด5ดาวก่อน ปั๊บ โอเคแล้วก็อีกอันนึงที่ผมจะจัดนะโซ ที่เคยจะทำหลายรอบแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำนั่นก็คือโซกิมจอ กิมจออันนี้เพราะตอนเนี้ยโซช่อง3ที่เป็น damage เราไม่ค่อยจะพอละเดี๋ยวต้องทำโซกิมจอด้วยเพราะฉะนั้นแล้วก็ ต้องไปกดกิมจอใช่ไหม กิมจอ40น่าจะ40กับ80มั้งแต่ว่าเพื่อความชัวร์เราเอาทีละหน่อยแล้วกันนะแลกเศษ วันนี้ถือว่าเป็นวันผ่านแล้วกันนะแต่ว่าไม่ได้ผ่านแบบไร้สาระนะนี่คือผ่านแบบมีประโยชน์ผ่านแล้วผมใช้จริงใช้งานจริง มันถึงค่อนข้างเอามันเลยแล้วนี่หว่าผมถึงค่อนข้าง กล้าใช้ ต้องบอกงี้ว่าโซกิมจอมันค่อนข้างดีเป็นโซช่อง3ที่บวก Attack แล้วก็บวก damage เพิ่มเข้าไปอีกปกติแล้วโซช่อง3อ่ะที่จะเป็นบวก Attack อย่างเงี้ยกับบวก damage เพิ่มอ่ะมันไม่ค่อยมีแต่ว่าโซกิมจอมีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้เพื่อมันเกิดความคุ้มค่าแล้วกิมจอ โอเคอยู่นี่80เศษใช่ไหม โอเค40แล้วก็แลกเศษอีก กดได้ปะเนี่ย ค้าง ไม่ได้ กดไม่ได้ กดค้างก็ไม่ได้อีกโอ้ยเนาะ เกมเนาะเกม ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค40อย่าแลกเกินนะเกินนะชิบหายเลย เกินนี่ไม่รู้จะไปลงไหนเหมือนกัน ผมว่าคอมผมมันอืดๆยังไงไม่รู้ตอนเนี้ย โอเค อัพนี้เป็นโซทองเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่จะอัพอันนั้นเป็น5ดาวผมขออัพเป็นทางด้านของกิมจอนี้ก่อน นี่ โอเคส่วนลูเคีย เดี๋ยวนะหรือจะอัพอันนี้ก่อนดีวะอัพอันนี้5ดาวหรือลูเคียดี ลูเคีย4โซลูเคียเดี๋ยวรอตอนใกล้ๆหมดกิจกรรมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวใช้ไปงั้นก่อนเดี๋ยวอัพโซกิมจอนี้ก่อน3ดาวส่วนโซอันนี้เดี๋ยวจะมีคนถามว่าโซนี้ผมจะใส่เป็นอะไรนะผมจะใส่เป็น โซแคนดี้เดี๋ยวรอตอนที่มันทุกอย่างเข้าที่อัพโซเต็มแล้วก็พร้อมใช้งานเดี๋ยวจะมารีวิวแบบจัดเต็มทีเดียวนะเอาเป็นว่าโซเนี่ยผมจะใส่เป็นโซแคนดี้ส่วนอันล่างจะใส่เป็นฮาริเบล ใส่เป็นฮาริเบลอีเวนต์ของเนลมาผม ของเนลมาอันนี้แต่ว่าเดี๋ยวจะรีสายส่วนซันหนุ่มโซอันบนอันนี้ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นอันอื่น อาจจะเป็นโซคิแล้วก็ส่วนอันล่างเนี่ยจะใส่เป็น กิมจอจะใส่เป็นกิมจอส่วนโซอันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปให้ตัวอื่นอาจจะเอาให้ เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงว่าเอาให้ตัวอะไร อาจจะเอาให้ตัวที่เป็นสายโจมตี สายโจมตีที่อยู่ใน support ตัวที่3มันจะได้ boost damage ได้ดีกว่านี้ โอเค รวมๆแล้ววันนี้เราใช้เศษแดงไป150ผมว่าจากตอนแรกเรามี800กว่า ก็ใช้ไปประมาณ300กว่าเศษแดง แล้วก็ อันอื่นหลายๆอย่างหลายๆองค์ประกอบนะ ก็ถือว่าหมดไปค่อนข้างเยอะ แต่ว่าผมคิดว่าที่ผมทำไปอ่ะมันค่อนข้างคุ้ม จากตอนแรกที่ผมว่าจะจัดเป็นทางด้านของมุเงสึอะไรพวกนี้7ดาว ผมว่า จากที่ผมไปถามต่างชาตินะเขา ถ้าให้เลือกตัวเดียว7ดาวกับให้เลือก2ตัว5ดาวเขาให้เลือกเป็น2ตัว5ดาว จะดีที่สุด2ตัว5ดาวมันดีกว่า อันนี้คือที่ผมไปถามต่างชาติมา ซึ่ง ถ้าถามว่าถ้า7ดาวจริงๆอ่ะตัวเดียวมันก็เก่งอยู่ดีแหละ แต่ว่า ด้วยความคุ้มค่าเนาะอันนี้ผมไปถามผู้เล่นต่างชาติมาจากเฟซจาก ช่อง YouTube เขาก็แนะนำมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเราอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย นิดหน่อยนะ แต่ว่า ไอเซนผีเสื้อว่าจะไม่ปั้นละไอเซนผีเสื้อว่าจะเอาแค่2ดาวเหมือนไอเซนดักแด้ที่เราจะปั้นก็คือจะเป็นมุเงสึมันจะเป็นตู้มุเงสึแล้วก็เป็นไอเซนผีเสื้อแล้วก็จะเป็นตู้อาวุธแล้วก็เป็นชิรายุกิผมว่าจะไปรอปั้นเป็นมุเงสึแล้วก็ชิรายุกิเพราะชิรายุกิก็เป็นระดับ tier god tier แล้วมันห่างกันแค่2สัปดาห์เพราะฉะนั้นแล้วเศษอะไรพวกนี้เราอาจจะหาได้ไม่ทันถ้าเราอัพไอเซนผีเสื้อเพราะฉะนั้นแล้วต้องขออภัยด้วยจากที่เคยบอกว่าจะ จัดไอเซนผีเสื้อ5ดาวแล้วมาทำรีวิวก็เดี๋ยว ค่อยหารีวิวจากคนอื่นก็แล้วกันนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอก ก็น่าจะเข้าใจกันแหละโอเคเพราะว่าของมันค่อนข้างหายากเนาะ โอเคอันนี้อัพไปก่อนเอาให้มันตันไปทีละอันนะ ปั๊บปั๊บ วันนี้มาผ่านของกันนี่แหละ สนองนี้หลายๆคนนะแต่ว่าผมว่าผมไม่เกลือนะวันเนี้ย ทั้งวันนี้แล้วก็ทั้งคลิปเมื่อวานอ่ะมันไม่เกลือนะไม่เกลือเลยอ่ะ คือแบบว่าดวงดีจัดอ่ะช่วงนี้ขาขึ้นว่ะช่วงขาขึ้นอ่ะ ใครสนใจก็จัดมาได้นะ จะให้สุ่มอ่ะจัดมาได้เลย โอเคมาป้าคอลเลกชัน ลูเคียเบียคุยะโอ้ใช้หมดไปตั้งเยอะได้มา100แล้วก็อันนี้เบียคุยะ5ดาว อันนี้ก็ต่อไปก็เป็นลูเคียเอากดผิดอีก ลูเคีย โอเคแล้วก็เป็นอันนี้ เราอัพ เดี๋ยวนะ อันนี้มันเหลือตัวละครป้องกันได้รับอัตราลด damage เราอัพเป็นผมอัพอันนี้อยู่ โอเค อันนี้น่าจะได้หมดนะมีตั้ง37อันอ่ะนี่กูมาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย เลื่อนขั้นป้าบเขาให้ แล้วการที่เราจะเอาตัวละครโจมตีอัตราคีบวก รักษา แน่นอนว่าตอนนี้ตัวละครโจมตีนะทั้งมุเงสึเอ้ยไม่ใช่ มุเงสึในอนาคตด้วยแล้วก็ซันหนุ่มด้วยแล้วก็เบียคุยะด้วยเป็นตัวละครสายโจมตีเพราะฉะนั้นแล้วอัตราคีโอเคสวย แล้วก็อันนี้ผมว่ามันน่าจะมีอันที่แบบเป็นเปอร์เซ็นต์ไหม อันนี้40 40 20 20 40 20โอเคเอา40ก่อน อันนี้40ป่า เดี๋ยวอัพทีละ40 40ดูทีละอันก่อนนะ เอาไว้ก่อนจะได้รู้ว่าไหนมัน40บ้างนะ 40โอเคมี3อัน เราจะอัพให้มันสุด แล้วทำไมมันกระตุกดีจังเลย นี่อันหนึ่งเอาเป็น20แล้วกัน โอเคมาซึโมโตะ แล้วมีอะไรอีกว่าของ ส่วนลูเคียอะไรพวกนี้เดี๋ยวต้องรอก่อนนะของอื่นก็ค่อนข้างมี มากมายมหาศาลแต่ต้องรอทีหลังแล้วกันโอเควันนี้เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะคอมเมนต์เดี๋ยวค่อยไปอ่านเป็นคลิปอื่นแล้วกันนะเพราะว่า ตอนนี้มัน20กว่านาทีแล้วถ้าอ่านคอมเมนต์อะขั้นต่ำผมว่าแม่งมี10นาทีอะเพราะฉะนั้นแล้วมันจะค่อนข้างยาวก็เดี๋ยวใครอยากดูเป็นทีมที่ผมจะจัดณปัจจุบันเดี๋ยวรออนาคตนะเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนว่าจะทีม meta เป็นแบบไหนจะพยายาม ปั้นให้มันเร็วที่สุดเพราะตอนนี้ผมก็ซื้อ stamina 20ถึงวันนี้มันจะไม่ใช่วันที่มีกิจกรรมคืนหยก ไม่มีคืนหยกแต่ว่าผมก็ซื้อ20เพราะว่าเราจะทำการรีบปั้นเพราะว่าผมเพิ่ง อัพ ไอเซนดักแด้เป็นกรอบส้มเพิ่งอัพไอเซนดักแด้เป็นกรอบส้มเสร็จตอนเนี้ย ผม ตอนแรกกะว่าจะอัพเป็นลูเคียเป็นกรอบส้มก่อนแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวอัพลูเคียเป็นแค่กรอบม่วงใส่โซช่อง3ได้แล้วก็จะรีบมาอัพทางด้านของเบียคุยะให้กรอบเยอะที่สุดหรืออาจจะตันให้พร้อมทำการรีวิวได้โดยเร็วที่สุด แบบฟูๆก็ต้องรอติดตามก่อนแล้วกันนะเพราะว่าอย่างอื่นมันก็นี่แหละยังปะปายอยู่พลังมันยังน้อยอยู่นะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม